สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโฟนะคะ ในช่อง 4 Style ค่ะ วันนี้โฟจะพาทุกคนไปทำสังขยา ยัง <laughs> ยังนะเขาเอิ้นยังสังขยาดิยาย สังขยาฟักทองแซ่บๆจ้า เราไปดูฟักทองลูกเล็กๆกันเลยเนาะซื้อมาในราคา 20 บาท ได้ 11 ลูกนะทุกคนโอ้ยตก ลูกละไม่ถึง 2 บาทนะ เดี๋ยวไปดูกันวิธีการทำกันเลยนะ ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือฟักทอง ลูกละ2 บาทนะ ใหญ่นะ ดูสิ มันแก่แล้วนะทุกคนแต่ว่ามันลูกเล็กเฉยๆผลเล็ก วิถีไทยบ้านแล้วเนาะน่ารักทำ4 ลูกพอ เพราะว่าอยู่กัน3 คน เดี๋ยวกินไม่หมดเสียดายของ อันนี้คือแม่ได้ล้างเสร็จสับแล้วนะ ขัดขัดขัดอย่างดี เราก็จะควักเอาไส้ในออก ตัดตรงนี้ แล้วก็เอาไส้ในออก ส่วนประกอบนะคะก็มีกะทิค่ะนี่ใบเตย น้ำตาลปิ๊บยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ไข่ไก่ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ฟักทองบักอื้อนั่นเองนี่ค่ะ ใส่จานเป็นที่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มีส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือ เกลือนะคะ เอาไว้ตัดรสเนาะนี่ใช้เกลือยี่ห้อไหนก็ได้นะ
กระดูกกิน
นี่ก็คือฟักทองนะคะที่เราเจาะนะคะแล้วก็ควักไส้ในออกแล้ว จากนั้นนะคะเราจะตอกไข่จำนวน 5 ฟองใส่ลงไปในโถใหญ่ๆนี้นะคะ จะใส่ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ใส่ได้นะ คือแล้วแต่ความชอบของคนเนาะ แต่ว่าถ้าไข่เป็ดเนี่ยมันก็จะเข้มข้นกว่า เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยไข่แดงมันเยอะ ไข่แดงมันใหญ่กว่าไข่ไก่ ตอกตอกตอกแล้วก็ตอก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 แล้วก็ตอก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 ไปตอกมามีรวยลืมว่าตอกไข่จักหน่วยแล้วป๊าดติโท
ตอกอันนี้ซี่ได้ยังไง ตอกอันนี้
ต้มไข่
นี่ก็คือไข่นะคะที่เราตอกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะ ลำดับต่อไปนะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะ มักหวานหลายใส่หลาย มักหวานน้อยใส่น้อย ตามความชอบของคนเนาะ กะกะเอาด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อ้าว ใส่ไปซ้อนแรก จอด เหนียวหนึบหนับ ซ้อนสอง เหนียวคือเก่า ปัดโธ่ คือสิหวานคักแน่แท้ ใส่เกลือเล็กน้อย พอตัดหวาน ให้มันมีรสชาติแบบ หวานๆเค็มๆเล็กน้อย แซ่บๆ จากนั้นใช้ใบเตย ขยุ่มขยุ่ม เหยาเหยาเหยาโลด ลืมใส่กะทิว่าซั่น เอาสิใส่ทีหลังก็ได้ ใส่ไป
ใส่กะทิอะไรไปเลยยาย
คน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  สลีสลีไปเลย
มันต้องกรองหัวฟอง
คลุกเคล้าคลุกเคล้า เติมอีกนิด เติมอีกหน่อย
มันสิบ่แข็ง
โอ้ย สีสันเป็นตากินอีหลี เหลืองอร่ามงามตาคือขี้อองตองนี่
หอมใบเตย แซ่บ
บ่แม่นละ บ่แม่นละ หยอกจ้า อ้าว คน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 ไปเรื่อย ใช้ผ้ากรอง จริงๆแล้วคือใช้ ที่กรองกรองได้นะ แต่ว่าที่กรองของเราหาบ่พอ หาไม่เจอนะ ก็เลยใช้ผ้ากรองแทน ผ้ากรองก็จะโอเคหน่อย ใช้ผ้ากรองเพื่อให้ ไข่มัน smooth ให้มันแบบ เรียบเนียน น่ารับทาน เยอะๆจ้า เห็นแล้วก็คิดฮอดขนมบักตาลเนาะ สีคือกันคักเบิ่งล่ะ เฮ้ย จริงๆแล้วแบบต้องรอมันแบบ ไหลลงมาเอง ไม่งี้รวย ใจห่อนนะคะ เป็นวัยรุ่นเนาะ ใจร้อน บีบบักคักเลยค่ะ บีบ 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 ฟองอลามงามตาเลย <laughs> Amazing Thailand แฮงว่าซั่น ยกออกมา ผ่านป้าบว่าซั่น บ่ค่อยมีฟองปานใดก็โอเคอยู่ เสร็จแล้วจ้า เอาส่วนผสมทุกอย่างนะที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เทใส่เหยือกเบาๆ จากนั้นก็ หยอดใส่ฟักทองจ้อย ใส่ไปในฟักทองเลยนะ ในปริมาณที่แบบ ไม่ต้องเต็มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมัน สุกเนาะ เวลาเรานึ่งไปแล้วมันจะฟูขึ้นมา เดี๋ยวมันจะล้น มันจะไม่สวย เท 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 เทลงไป เอ๊ะ สิพอหรือว่าพอนี่ เอ๊ะ น่าสิพออยู่นะ ว่าซั่น กะไว้แล้วนะ เราก็จะนำไปนึ่งนะ เป็นเวลา 30 นาที 1 2 3 วับ สุกเรียบร้อย ดูสิ มันก็มีแตกบ้างอะไรบ้าง เห็นปะ มันต้องนึ่งไฟอ่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่อง